ครับให้เลี้ยงช่วงแรกครับผม
ก็ ก็บ่บ่บ่เชิงว่าบ่เลี้ยงเองดอกบ่ได้ตั้งใจนะบ่ได้ตั้งใจ
<chuckles> ครับครับ
เลี้ยงลูกมันก็สิอยากให้เลี้ยงหาแนวเฮ็ดนะแต่ก็ว่ามันขยายบ่ได้เร็วจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับผม ครับ คือว่าคันเลี้ยงน้อยๆมันก็เสียเวลาไว้ซื่อครับพ่อเพราะว่าจริงๆคือความต้องการของตลาดก็คือมันมีมาแล้วเรามีหนูขายมันอารมณ์เสียเดะ
ครับแม่นมันเสียเวลา ครับแม่นอยู่เป็นให้อาหาร
<chuckles> เป็นที่ให้อาหาร ตอนนี้เป็นที่ให้น้ำเนาะพ่อเนาะส่วนให้น้ำมันก็ต้องยกออกได้โดยใช้ขวดแก้วตัวนี้นี่ครับนี่เป็นเป็นหนูเกรด
อันนี้เป็นน้ำเนี่ยยกยก ถ้ามัน
เอ ครับคันเดือนกว่าซ้ำนี่ถือว่าหนูตัวใหญ่ครับผมถือว่าตัวใหญ่นะครับนี่หนูหนูเดือนกว่านี่ซ้ำนี่ถือว่าถือว่าใหญ่ครับผม
ก็สนับสนุนก็สิเฮ็ดไว้ท่าลูกนั่นล่ะ
ครับผม
ให้เขาเลี้ยงต่อไป
ครับครับผม
<chuckles> เฮ็ดไว้ให้ลูกทั้งสองคนนั่นล่ะ
ครับผมลูก
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอนากลางนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ก็ได้มาที่อ่าหนองบัวลำภูอีกแล้วนะครับก็เพิ่งมาส่งที่อำเภอเมืองอาทิตย์ก่อนอาทิตย์นี้ก็ได้มาส่งที่อ่าอำเภอนากลางครับก็เข้ามาส่งคุณพ่อที่นี้ก็อยู่ที่ที่ทุ่งนาครับที่ไร่ครับที่ทุ่งนาก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักห้ากิโลครับคุณพ่อก็เลี้ยงหนูไว้ระดับหนึ่งแล้วลองทดลองดูประมาณสักห้าหกเดือนครับพอมั่นใจแล้วก็ตอนนี้ก็มาลงชุดกลางนะครับมาลงชุดกลางก็ลองสอบถามคุณพ่อดูว่าหนูที่เลี้ยงก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคุณพ่อก็ตอนนี้ก็คือหนูไม่พอขายนะครับก็เลยต้องสั่งหนูเพิ่มนะครับสั่งหนูเพิ่มนะครับจากฟาร์มเรานะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับตอนนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งเป็นทุ่งนาเป็นไร่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทำเพิงไว้ครับเนี่ยทำเพิงไว้เลี้ยงหนูตรงนี้นะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับข้างนอกแบบนี้ครับหนูจะออกลูกได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่มีเสียงรบกวนนะครับมันจะอยู่แต่กับหนูนะครับไม่มีอะไรรบกวนก็จะค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเดี๋ยวไงผมพาแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มครับนี่นี่ประมาณนี้สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อคุณพ่อยังเนาะครับผม
คือพ่อสุทัศน์
พ่อสุทัศน์ชื่อเล่นชื่อหยังครับพ่อ
คือทัศน์
ชื่อพ่อทัศน์เนาะ
ครับ
อยู่นี่อยู่ไสครับผมอยู่นี่
อยู่เดี๋ยวนี้อยู่หมู่บ้านหนองแต้
หมู่บ้านนึงครับผม หมู่บ้านน้องแต่ครับ
ตำบลกุดินจี
ตำบลกุดลิ้นจี
อำเภอนากลาง
อำเภอนากลาง
หนองบัวลำภู
จังหวัด หนองบัวลำภูเนาะก็
ครับ ครับ
วันนี้คิดอย่างไรจังอยากเลี้ยงหนูเริ่มต้นนี่ครับ
ก็เริ่มต้นที่แรกๆก็มันลูก
แม่นลูก
ลูกเป็นผู้แนะนำลูกมันเว้าสู่ฟังนะก็เลย
อ๋อครับผม
ก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่ง
ครับตอนแรกนี่ตั้งอยากเลี้ยงเองเนี่ยหนูลูกบังคับให้เลี้ยงช่วงแรกครับผม
ก็ ก็บ่บ่บ่เชิงว่าบ่เลี้ยงเองดอกบ่ได้ตั้งใจนะบ่ได้ตั้งใจ
<chuckles> ครับครับ
เลี้ยงลูกมันก็สิอยากให้เลี้ยงหาแนวเฮ็ดนะ
อ๋อ ครับผม
คล้ายๆกับว่า
พ่อว่างหลาย
เออ
ให้พ่อนี่มาเฮ็ดหยังเฮ็ดไอ้เฮ็ดงานหนักบ่ค่อยได้นะก็เลยให้เลี้ยง
อ๋อ
หนู
ก็เลยลองเลี้ยงหนูเบิ่ง
เอ่อก็บ่บ่บ่
บัดนี้บัดนี้เลี้ยงมาจักเดือนแล้วครับ ก่อนหน้านี้เลี้ยงมาจักเดือนแล้ว
เลี้ยงประมาณเจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือน รู้สึกจั่งใดครับก่อนเลี้ยงกับหลังเลี้ยงรู้สึกจั่งใดแหน่ครับ
หกเจ็ดเดือน
รู้สึกมัน มันดีบ่หรือมันบ่ดี มันจั่งใดครับผม
ก็ แต่ก่อนเลี้ยงนี่ก็ อื้อ ฮ้วยบ่บ่ไอ้บ่มักเลี้ยงแหล้วมันแบบว่าคล้ายๆกับว่าบ่เคยเลี้ยงนะบ่เคยเลี้ยงหนู
<chuckles> ครับ ครับ
เทิงย้านหนูกัด <laughs> บ่เคยเลี้ยงจักเที่ยแต่ว่าพอเลี้ยงแล้วเออมันมันรู้สึกว่ามันดี
<laughs> พอเลี้ยงแล้ว ครับผม
รู้สึกว่ามันดีมันแบบว่ามันก็ออกลูกมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยเรื่อยมันก็
ครับผม
ขยายออกไปเรื่อยนะ
อืม ครับผม
บัดนี้ก็
บัดนี้ลูกก็ว่า เอ๊ พ่อเลี้ยงได้แล้วก็จัดชุดใหญ่ให้เลยบัดนี้
อา ก็เลยก็เลยรู้บัดนี้ก็เลย
<chuckles>
มาคุยกันกับลูกลูกว่า
ครับ
เดี๋ยวเพิ่มเราเราต้องเพิ่มเดะคันบ่เพิ่มก็
เออ
มันสิบ่พอบ่พอเลี้ยงคล้ายๆกับว่ามันขยายบ่ได้เร็วจั่งซี้นะ
ครับ คือว่าคันเลี้ยงน้อยน้อยมันก็เสียเวลาไว้ซื่อครับพ่อ
ครับแม่นมันเสียเวลา
เพราะว่าจริงๆคือความต้องการของตลาดก็คือมันมีมาแล้วเรามีหนูขายมันอารมณ์เสียเดะ
ครับแม่นอยู่
<chuckles> โอเคครับผม บัดนี้
ครับ
ผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเลยครับ
ครับ
อันนี้บ่อนี่นะครับ โรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนเก่าหรือโรงเรือนหยังครับนี่ เป็น เป็น เป็นคอกหยังครับนี่
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไอ้เฮ็ด
กระต๊อบอยู่
เฮ็ดกระต๊อบเฮ็ดเถียงนาเฮ็ดหม้องคนอาศัย
เฮ็ดเถียงนา อ่า คนอาศัยอยู่นี่หม้องนี้นะครับเนาะ
บัดนี้พอดีก็เลยมาคุยกันว่า
เออ
เอาเพิ่มมาขยาย
ครับ
ขยายไอ้หนูนี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยได้เอามาใส่นี่
เออ
ที่จริงก็สิเฮ็ดมีโครงการสิเฮ็ดทางพู้นล่ะทาง
ครับผม
บัดนี้ก็เฮ็ดอันนี้ไปก่อนก็เลย
ครับ บ่ยากนะครับ ตอนนี้ที่หลายโพดอยู่ทุ่งนาอยู่ไร่เราเฮ็ดขยายจักหมื่นบ่อก็ขยายได้ <chuckles> โอเคครับ
ครับ
พาผมไปเบิ่งบ่อหน่อยครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็คือบ่อตอนนี้คือทั้งหมดจักบ่อครับนี่ครับเนี่ย
อันนี้มีอยู่สี่สิบบ่อครับ
สี่สิบบ่อเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งพอดีของตรงนี้ สักพักมันนี่ก็จะขยายออกไป <laughs> คนคนอยู่อยู่ไหนเนาะนี่
เป็นขยายอีก
ให้หนูอยู่
เพราะนั้นก็สิอยู่หม้องใหม่
บัดนี้บ่อนี่ครับ ราคาจักบาทครับ วงบ่อแถวๆนี้ครับ
บ่อนี่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบต่อวงบ่อเนาะ
ร้อยสามสิบ ต่อวงบ่อแล้วก็ไอ้สี่สิบคูณแปดสิบ
ครับ ครับผม ความกว้าง แปดสิบ ความสูง สี่สิบ เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ผมว่าก็อยู่ที่ระดับกลางๆครับ เกือบสูงไปแล้วครับ เพราะว่าปกติบ่อนี่ประมาณอยู่ที่ร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ครับ
คันร้อยสามสิบถือว่าอยู่กลางๆนะครับ บ่สูงเกินไป แต่ว่าข้าง
แม่น
ภาคเหนือนี่เกือบสองร้อยครับพวกนี้
อืม
ครับผม บัดนี้มาเบิ่งข้างในครับ ในบ่อนี่ การตัดฝาก็ปึ๊บ โอเคมากครับผม ตัดฝาก็ค่อนข้างดีมากๆครับผม ข้างในบ่อกันนี่ครับ ที่ให้อาหารแบบรุ่นเก่านะครับ พอรบกวนยกขึ้นมาให้ผมหน่อยครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นที่ให้อาหารแบบประหยัดครับ อ่า ผมเริ่มต้นใหม่ๆ ผมเริ่มต้นแบบนี้แหละครับ ก็
เอาเอาแบบนี้ไปก่อน
สามารถใส่อาหารได้ แต่จริงๆควรจะ อันนี้ควรจะแบบเน้นแบบนี้ครับ ต่อไปแบบนี้ อันนี้มัน อันนี้คือผ่านเป็นแบบนี้ครับ
มันหลวม
รวมแบบนี้มันก็
มันหลวม
มันก็เอาออกคือเก่า
มันเออ มัน ขี้คาบออก
แม่นครับครับทิมคือเก่ามันต้องแบบนี้
เขี่ยวออกแล้วก็มันหลวม พยายาม เฮ็ดให้แน่นนี่มัน
มันต้องเฮ็ดเฮ็ดให้แน่น
จั่งสิดี
ครับบัดนี้คุณพ่อเอาหยังเจาะครับผมสอนท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยครับคันแบบนี้นี่เอาหยังเจาะครับ
เอาไอ้เอาเฮ็ดง่ายๆอั่นแบบเป็นเอาตะปูตะปูคอนกรีต
ครับผม ครับ
แล้วก็เอานี่วัดอันนี้เอาเอากระป๋องนี่วัด
ครับ
แล้วก็ขีดอ้อมแล้วก็เอาตะปูคอนกรีตตอก
ครับ
ตอกรอบๆแล้วก็
อืม
แล้วก็ค่อยเอาค้อนเคาะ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 รอบข้างมันมันก็
ครับ นี่ครับอันนี้ก็ประหยัดเนาะอันนี้กระป๋องนี่ซื้อเขามาหรือขอเขามาครับนี่กระป๋องนี่
แต่ว่า ไอ้กระป๋องนี่ ได้ไปซื้อแต่ว่าอั่น ซื้อก็ซื้อบ่แพงดอกเพราะว่าเขาเจ้าก็
ครับ
เอาบ่บ่ใช้อยู่แล้วนะ
เออครับผมเขาก็ขายเป็นของเก่าอยู่แล้วเป็นกิโลละเนาะ
ของพวกขาย ครับ
ร้าน
พวก
อืม
ร้านขาย
ขาย
อั่น
กาแฟ
ขาย
อิหยังนี่ล่ะ
ครับผม นี่ครับ
หลาย
เนาะวันนี้มันระบบน้ำครับระบบน้ำเป็นขวดนะครับระบบน้ำครับเป็นขวดแบบนี้นะครับระบบน้ำเนาะ
หลายอยู่
นี่อยู่นี่อยู่ทกหน้าเอายังเจาะครับนี่อยู่ทกหน้านี่อยู่นี่เอายังเจาะครับนี่
อันนี้ก็เอาค้อนนะครับเอาค้อนตะปู คอนกรีต
โอ้ใส่ขวดนะครับมีสว่านนะครับด้วยนี่นี่นี่เจาะ
เจาะเอ่อ บ่บ่ อ่าครับมันบ่มีไฟฟ้า
ครับ ระบบน้ำแบบขวดแบบนี้แบบดีครับผมเฮ็ดจังซี่นะครับถูกต้องแล้วครับก็คือให้มันง่อยบ่มีหม่องง่อยครับให้มันออกมานี่สี่หุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ต้องมีหยังมาขึ้นให้มันห้องนี่ครับ
ครับ
แต่ว่ามันต้องมีหม่องระบายน้ำคือเก่าครับถ้าว่ามีหม่องระบายน้ำเข้าก็สิเคลียร์ๆออกมาคือเก่ามันก็จะเปื้อนคือเก่าครับผม ต้องมีหม่องระบายน้ำนิดนึงครับให้มันออกจากนอกบ่อครับมันจะดีมากๆเลยครับส่วนข้างนอกนี่ครับนี่มาดูข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็หมูนี่ก็คือนาจิเมามิช้างมิริโอ
นี่
<laughs> กินดีแท้ครับ
เอ้า เจ้าว่าแต่ว่าป๊าดหนูคือสิกิน
อันนี้
อั่น เบียร์แท้ว่าซั้น
อันนี้ก็คือนี่ครับอันนี้คือติดกาวแล้วครับอันนี้คือบ่บ่
เออเออๆ
บ่โอเคครับคันนี้สิต้องต้องไม่ติดกาวว่าจริงๆแรงดันจากน้ำมันมันต่ำ
เพราะว่าที่จริงก็ เฮ็ด
เฮ็ดไปก่อน
ที่แรกก็เฮ็ดไปก่อนเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้เรียนรู้
บ่ได้เรียนรู้ปานใดก็เลยเฮ็ดไปก่อนเลยติดกาว
ครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วมันต้องบ่ติดกาวเพราะว่าเราได้ทำความสะอาดง่าย
แมนครับ
มันก็เลย
อืมต้องเป็นแบบนี้ครับมาเบิ่งฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ท่านได้ติดกาว
สมมุติว่าแม่เอาแม่เอาสลิงมาดูดออกได้บ่ซั้น
อืมมันมันก็หัวไปข้างในคือเก่าครับแม่ฟังแบบนี้นี่ครับนี่เนาะอันนี้บ่ติดกาวคันที่ทำความสะอาดก็อ่าอันนั้นละเอาลงแบบนั้นครับนั่นละ ปึ๊บ
อ่า
แมน
มันไหลออกจั่งซี้
แมนไหลออกมาทางนั้นก็เรียบร้อยครับ มันจังสิดีเนี่ยเพราะว่ามันบ่หัวอยู่แล้วครับเพราะว่าแรงดันมันบ่ได้สูงปานใดเพราะว่า
ครับมันมัน บ่สูงแรง
เนาะพอ พี วี ซี เองมันก็มันก็สามารถอันนี้อากาศได้อยู่แล้วครับผมนี่ประมาณนี้ต้องเฮ็ดจังซี่ครับคันติดกาวนี่ การทำความสะอาดคือหนูจะได้ขึ้นไปขี่ไปเยี่ยวใส่คือเก่า
ครับ
ครับยังไปลงคือเก่าแต่การทำความสะอาดมันสิยาก เนาะโอเคนะครับ
แม่นแม่นแม่น
ประมาณนี้เนาะก็คร่าวๆก่อน
ครับ
บัดนี้หนูที่เลี้ยงไปเบิ่งหนูเก่าที่เลี้ยงครับอยู่ฝั่งนี้นี่คือเป็นเถิบเก่าเนาะนี่ อันนี้ก็เลี้ยงมาก่อนที่ว่าหกเดือนนะครับอยู่ฝั่งนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณจักยี่สิบบ่อนี่ล่ะ
นี่ ยี่สิบบอตอนนี้ครับอ่ายี่สิบบอได้ขายไปครับเนี่ย
ก็ขายอยู่
ไปบ่ปีใหม่นั่น
ขาย ขายปีใหม่นี่ขายอยู่เรื่อยๆแต่ว่าหั้นบ่หลายดอก
<laughs> แม่นครับนี่อันนี้ก็เป็นหนู ขอเก่าเนาะเลี้ยงหนูเป็นแล้วมีหยังสิแนะนำท่านผู้ชมได้บ่ครับตอนนี้ วิธีการเลี้ยงหนูนี่เป็นจังไดเนาะครับบัดนี้เนาะ
วิธีเลี้ยงก็
นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดคอกเห็นมันเห็นมันซน
เฮ็ด ให้
มีหัวอาหารมีข้าวโพด
ใส่ ใส่เฟืองจัก
มีน้ำ
ใส่นี่ให้มันอาศัย
นี่
เพราะมันอากาศหนาว
รบพอรบกวนยกยกอันนี้ให้ผมนะครับโทษนะครับเดี๋ยวผมไม่มีมือจับ
ครับผม
ยกไอเทียอาหารขึ้นมานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นระบบเก่าตั้งแต่ผมเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ ระบบเก่านี่ก็คือ ฝั่งนี้เป็นเป็นที่ให้อาหาร
เป็นให้อาหาร
ฝั่งนี้เป็นที่ให้น้ำเนาะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นน้ำ
ส่วนให้น้ำมันก็ต้องยกออกได้โดยใส่ขวดแก้วตัวนี้นี่ครับนี่
เออยก ยก ถ้ามัน นั่นใส่ก็ไปล้าง
เนาะอันนี้อันนี้ต้องเน้นเนาะพ่อเนาะคำว่าเน้นมันจะขาบออก
ครับมันต้องให้มันคับๆจักหน่อย
ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าที่เฮ็ดครับ แบบนี้นี่ครับ ถ้าบัดคนเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่าค่อนข้างสิเมื่อยในการเปลี่ยนน้ำล้างขวดล้างแก้วตลอด
ครับถ้ามันหลาย
ถ้ามันหลายบ่ได้
ถ้าเราเลี้ยงหลายก็เมื่อยน่ะ
<laughs> คันน้อยๆก็พอได้อยู่
แต่ว่าคันน้อยก็พอได้อยู่
ให้หนูเดือนกว่า
ครับผมนี่หนูเดินครัวครับหนูค่อนข้างสมบูรณ์ดีครับ เที่ยงนี่ก็โอเคครับว่าช่วงนี้หน้าหนาวควรจะใส่เครื่องแบบนี้แหละครับ นี
ห่นูเดือนกว่า
หนู หนูเดือนครัวโตมากครับ ถือว่าเป็นเป็นหนูเกรดเอครับคันเดือนครัวซ้ำนี่ถือว่าหนูตัวใหญ่ครับผม ถือว่าตัวใหญ่นะครับนี่หนูหนูเดือนครัวนี่ซ้ำนี่ถือว่าถือว่าใหญ่ครับผม โอเคครับผม
ไป
คุณพ่อถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่พ่อ
ได้ครับได้เข้ามา
อยู่นี่อยู่ไสเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้อยู่ ไอ้
น้องแต้
หนองแต้บ้านหนองแต้
บ้านน้องแต้ครับผม
ตำบลกุฎีจี
ตำบลกุดลิ้นจี
อำเภอนากลาง
อำเภอนากลาง
จังหวัดหนองบัวลำภู
จังหวัดหนองบัวลำภูขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดครับ
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
เนาะครับ
ครับ
ถ้ามีคนสนใจครับอยู่แถวอำเภอนากลางหรืออำเภอใกล้เคียงเนาะจังหวัดหนองบัวลำภูแถวๆนี้นะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็อยู่ตรงหน้า
ครับ
อากาศดีๆเนาะพ่อเนาะ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศ
<laughs> แต่ค่อนข้างหาอย่างนิดนึงว่าอยู่ลึกนิดนึง
ครับ
คันมียังกระโทรมาตามเบอร์ที่บอกให้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม
โทรสามารถโทรได้ตลอด
ครับนี่อันนี้มาสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนสวัสดีคุณคุณแม่ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ชื่อคุณแม่ยังเนาะ
แม่ลุง
คุณแม่ลุงครับคุณแม่ครับตอนที่คุณลูกอยากเลี้ยงหนูรู้สึกจังไงนะครับตอนแรกเนี่ย
แม่ลุง ฮ้วยย้านแหล้ว <laughs> ย้าน
แม่นวะครับ
โอ๊ยเลี้ยงได้บ่ย้าน
เอออยากกูอีกแล้วแต่ว่าติเนาะ
แม่ย้านเออ
หายังมาอยากให้อีกแล้ว
ก็เลยว่าลองโลดแม่ว่าซั้นผู้ลูกลองลองเบิ่งว่าซั้นก็เลยลองเบิ่ง
<laughs> เด ครับผม ครับ
เอาลองเบิ่งก็เลยเอ้ามันก็เข้าท่าอยู่มันนะ
ครับ เออมันแล้ววะครับ
ได้เลี้ยงแล้วมันเป็นมันมันก็ดี
<laughs> บัดนี้มีหยังสิฝากถึงคุณลูกบ่ครับทั้งคุณลูกคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนาะ
จ้ะ
คนหนึ่งอยู่กรุงเทพมีหยังสิฝากถึงคุณลูกเนี่ยเนาะ
เอาก็ให้ ก็ให้ลูกอั่นนี่ล่ะสนับสนุนก็สิเฮ็ดไว้ท่าลูกนั่นล่ะ
ครับผม
ให้เขาเลี้ยงต่อไป
ครับครับผม
เฮ็ดไว้ให้ลูกทั้งสองคนนั่นล่ะ
ครับผมลูกลูกชายเพิ่นก็หล่อหล่อลูกสาวเพิ่นก็งามงามครับผม
จ้า
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เออลูกสาวสิมาขายหนู
<laughs> ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิเพิ่มมาเทนกับคุณแม่ยังน้อนี่เนาะ
แม่ลุงทิพย์
แม่ลุงทิพย์กับคุณคุณพ่อยังเนาะ พ่อสุทัศน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง